เอาครับเหตุการณ์ชุลมุนชุลเกนะครับ
เอาพ่อเจอแล้วพ่อ
ฝูงอีโต้มอญถล่มอยู่นะครับ ตกได้ไปเป็นสิบตัวนะครับไม่มีใครยอมถ่ายวิดีโอให้นะครับดูครับหน้าด้านไม่ยอมถ่ายวิดีโอครับต้องเสียสละเลยครับ นี่ครับจำหน้าไว้นะครับเอามันคนเดียวเลยครับ
ตกให้อยู่ตั้งหลายนาที
เอามันคนเดียวเลยนะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่ครับเดี๋ยวดูใครจะเป็นตัวต่อไป ดูครับเสียโป้งครับลอยซีอยู่ดีกลับมาตีโต้มอแล้วนะครับ สองสามตัวแรกด้วยเหยื่อปลอมนะครับหลังๆไม่ไหวครับ มันฉลาดเกินไป ปีดไหม
เงียบเลย
เงียบเลย อ้าวงานเข้าครับ
จ้า
ดูครับดู
เจอแล้วเจอแล้ว
หงอยครับหงอยครับโปมาถ่ายวิดีโอปุ๊บหงอยกันเป็นแถวครับ <laughs> โบงโยนแล้วครับเอา
โอ้ยเชี่ย
เหยื่อหลุดเปล่า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ยังอยู่ยังอยู่ใจเย็น ดูครับไม้นี้ตุ๊บ ปล่อยสายไปโป้ปล่อยสายไปเปิดเปิดหน้าร่องหน่อย อ่อนๆให้แม่งวิ่งมา ระหว่างรอปลากินนะครับมาดูก่อนนะครับว่าไม่ได้โกหกนะครับ นี่นะครับแหมส่วนเดียว หงอยเริ่มหงอยเริ่มหงอยฝูงไปไหน
ไม่ไปไหนวะ
อ้าวเงียบ